Grand Opening Special Collection International Jewelry and Gemstone From Around the World 2025 ดร.ภูธัช แก้วกันหา ประธานบริษัทภูธัช ออสพิเชอร์ เจมส์ อิมปอร์ต แอนด์ เอ็กซ์ปอร์ต จำกัด ร่วมเป็นเกียรติเปิดงานสุดยอดอัญมณีจากทั่วโลก และอัญมณีมงคลตามความเชื่อไทย พร้อมชมแฟชั่นโชว์ เครื่องประดับอันล้ำค่าจากดีไซเนอร์ชั้นนำ ที่ได้นำ Special Collection International Jewelry and Gemstone From Around the World 2025 มาให้ได้ชมกันค่ะ
สวัสดีครับผมดร.ภูทัศน์แก้วกันหานะครับเป็นประธานบริษัทภูทัศน์ออฟฟิศเจมอิมปอร์ตแอนด์เอ็กซ์ปอร์ตจำกัดนะครับ วันนี้แนะนำอัญมณี จากทางบริษัทมาร่วมกิจกรรม แฟชั่นอัญมณีสากลที่ห้างฟอร์จูนพระราม 9ซึ่ง ได้รับเกียรติจากงานนี้ บริษัทเป็นบริษัทนำเข้าอัญมณีประเภทต่างๆนะครับทั้งของแท้และของเทียม และอัญมณีแฟชั่นเครื่องประดับต่างๆมากมายนะครับ ก็ดีใจวันนี้ได้นำสินค้าเข้ามาร่วมกิจกรรมนอกจากอัญมณีแล้ว ทางบริษัทยังมีผลิตสบู่ประเภท สมุนไพรเพื่อสุขภาพนะครับ สบู่วิสเตอร์ภูมิ สบู่แตงกวานะครับ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพประเภทลูกอมมีลูกอมชาเขียวจิบะจังจิบะซังนะครับซึ่งได้นำมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ครับวันนี้จะมี การโชว์อัญมณีโดยนางแบบสากลที่มาร่วมสร้างสีสันครับซึ่งทางบริษัทก็ได้นำ ทั้งตระกูลเพชรพลอยต่างๆนะครับมาร่วมกิจกรรมเพื่อให้นางแบบได้เดินโชว์ในงานนะครับซึ่ง ทางบริษัทเองก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ ทางบริษัทเนี่ย นำสินค้าอัญมณีชนิดต่างๆมาเปิดบูธในงานนะครับ ท่านที่สนใจก็สามารถเข้าไปเดินเลือกชมได้เลยนะครับ ส่วน อัญมณีประเภทที่เป็นชิ้นใหญ่ครับ หาก ท่านผู้หลักผู้ใหญ่ต้องการก็สามารถนำเข้ามาให้ได้นะครับแต่ต้องเป็นการสั่งจองล่วงหน้าเพราะว่าอัญมณีเป็นของมีค่าเมื่อมีชิ้นใหญ่ย่อมมีราคาแพงราคาแพงก็ต้องมีการสั่งนำเข้ามานะครับ ครับที่บริษัทเรา นำมาเปิดบูธวันนี้เป็นอัญมณี สินค้ารายการย่อยครับ ซึ่งมีให้ชมในงานนะครับ วันนี้เป็นกิจกรรมวันเดียวจบนะครับร่วมกับกิจกรรมการเดินแบบแฟชั่นนะครับทั้งของ นางแบบซุปเปอร์โมเดลนานาชาติและก็ของ ซุปเปอร์โมเดลของไทยเรานะครับสามารถติดตามชมได้เพจบริษัทภูทัศน์ออฟฟิศเจมเองก็มีเพจประชาสัมพันธ์สินค้าประเภทนี้อยู่นะครับ